ยังมากูเปิดให้ซื่อๆกูบ่ทันได้กด
แล้วต้องหายแก
โอ้ย คุณ ผู้เพิ่นตัดเพิ่นเพิ่นเสี้ยนอยู่ปับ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 อยู่รับน้ำกับบ่ทัน ผลออกน้ำกับบ่ทันเพิ่นตัดแล้วตั้งพุ่น เอาคือบ่เว้า ก่อนสิซื้อทุเรียนกินอย่าว่าแพงเด้อจ้ามันหับยากขนาดใดมันเฮ็ดยากบ่ห้ามจมเด้อจ้าว่าแพง
เอา
ถ้าหาบ่ดีก็รูดใส่หน้าเจ้าของล่ะค่ะ
ใกล้ๆมา
อย่าจมเด้อจ้าอย่าจมฝุ่นเอาขึ้นทั้งเครื่อง
อย่าจม
อย่าจมเด้อจ้าบ่แพงดอกโลละสองร้อยก็บ่แพงจ้าซื้อกิน
ของแพง
หลังหลังหลังตูดตูดตูดเปรียบข้างในมันผมผมก็ขาว
เลย
จ้าในขณะ
ก็กินได้จ้าเขาว่า
ในในขณะนี้ทุเรียนออกจากสวนโลละร้อยแปดสิบแล้วจ้าหมอนทอง
เบิร์ดแพงแท้ร้อยแปด
ทั้งที่มึงกระดอบไปแม่มึงสิทายเอาหยังจบยามเพิ่นตัดแล้วมึงจังนี่มึงดอบไปก่อน
ดอกบ่ได้เพราะว่าถ้าไทยก็คือไทยหานาทีไปเลยรวดเดียว
โอ้ยเอาปุ่น
เออต้นใหญ่ๆนะเอาเยอะๆนะบอกปั๊บเลยสิเอานี่ยังไม่ได้
ต้องตั้งใจไอ้มันน่าทายบอกต้องเอาปุ่นเขาโค่นมันทายไปเรื่อยๆปุ่น
นี่รอกันไกลอยู่นะดูเลยกันไกลยังแก
คันไว้ปานนั้นคันหมูขาวนี่นะ
โค่นมันปุ่น
ลูกเดียวได้นะ
ทายเอา น้องเพิ่นกำลังขึ้นอยู่ ก็สิได้หลายอยู่คลิปนี้ฉันนั่นก็พ่วงไปแล้ว
นี่ต้นนี้เยอะ
พระเจ้าบ่ใครเห็นนี่อันเพิ่นกำลังขึ้น กับเพิ่นกำลังหัก หน้ากล้องพุ่น
อืม
พุ่นเนี่ยตาอันนั้นอีหยังก่อน
มามาว่า
พระเอกแหม มิวสิก ตัดทุเรียนจ้ากับว่าเนี่ย
ตัดทุเรียนจ้า
เอารับจะรับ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 เอาเร็ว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 
ตัดทุเรียน พุ่นข้างพุ่น
นั่นนั่นว่าแล
ผล้
ว
ผลข้างพุ่น
วิธีการเก็บทุเรียน
วิธีการเก็บทุเรียนจ้า โลละสองร้อยก็ไม่ต้องบอกแพงนะคะ ไม่ต้องคิดมากซื้อกินได้เลยถ้าอยากไม่ต้องคิดมากว่าแพง
ยากมากยากมาก ยากมาก
เก็บยากเหลือเกิน ทำก็ยาก
เยอะ โดนไม่มีที่เย็บเลยแหละ น้ำก็เยอะ
ใช้คนงานก็เยอะมันจะเก็บคนเดียวได้ง่ายๆ หาหน้าที่ไปไปครบแล้วส่งเลย
ถ่ายคนขึ้นด้วยเลย เอาแบบ
บ่ทายดอกคนขึ้นนะ
เอาแบบหล่อ
รอไม่ได้เพราะว่ามันอยู่สูง
เพิ่งขึ้นเพิ่งค้นหับน่ะมองจุดสำคัญที่พระเจ้าสิเบิ่ง วิธีการเก็บแบบใดเพิ่นบ่เคยเห็นเนาะ โอ้ยจะมาแพงแต่อีหลาจะมาขายแพงมันบ่แม่นจังซั่นแม่ใหญ่ ตัวที่ขึ้นไปเอา ลงมาใส่รถเข็นมาให้เจ้าซื้อกินได้มันก็ยาก
หมดปุ๋ยไปโกดัง
อืม ยาฉีดอีกเนาะ
หมดยาเป็นครั้ง
มึงฉีดยาฉีดเดือนละสามสิบสอง
คนฉีดตายก่อนทุเรียน
ตายไปแล้วสี่รุ่นเหรอ
คนฉีดยาตายก่อนหนอนก่อนก่อน สิไปขาหนอนนั่นเจ้าของตายก่อนหนอน
นอนยุคใหม่มันดื้อยาแล้ว
มันฉีดยานี่มาแล้วฉีดยาต้านทานเนี่ย
เออ
ต้านทานยา
มันไม่กลัวมันมีที่ซุกด้วย
ครบไปหานะพี่
มันดื้อ
ผล
หันหันยกขึ้นดู
ใส่รถมานี่ลงรถลงรถเข็นลงรถเข็นแล้วก็จบ ไปก่อนห้องเตรียม เขาเตรียมเลนแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกเก้า เจ็ด
ใส่หนึ่งใส่หนึ่ง